งานนี้ไหวไหมน้อง
พื้นไม่เรียบแบบเนี้ยผมไม่รับงานครับ
นี่มันก็เรียบสุดๆแล้ว มันรับงานแบบนี้จะจบได้ยังไง
แบบนี้เราจะทำยังไงดีพี่
เททับหน้าไม่เรียบแบบนี้ต้องใช้ปูนปรับระดับอาเด็กปูนปรับระดับแก้ปัญหาพื้นงานไม่เรียบแห้งไวปิดจ็อบงานได้เลยในวันเดียวด้วยการเรียงตัวของอนุภาคปูนที่คัดสรรเกรดอย่างดีมาตรฐานจากเยอรมันยึดเกาะแน่นกระจายตัวอย่างสม่ำเสมอผสมง่ายไหลตัวง่ายเนื้อละเอียดไม่มีส่วนผสมของโปรตีนปูกระเบื้องยางและลามิเนตทับได้เลยไม่เป็นคลื่นยางแน่นอนแถมยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
เฮ้ยไอ้หนุ่มแล้วโครงการใหญ่ๆใช้ได้ไหมเนี่ย
ใช้ได้สิทั้งโรงพยาบาลโรงงานห้างสรรพสินค้าสถานศึกษาซุปเปอร์มาร์เก็ตคอนโดบ้านจัดสรรก็ใช้กันหมด
แล้วมีตั้งหลายรุ่นรุ่นไหนใช้ยังไง
อาร์ เด็ก ซี แอล หนึ่ง ใช้กับงานทั่วไป อาร์ เด็ก ซี แอล สิบเอ็ด ใช้กับงานที่ต้องการคุณภาพสูง อาร์ เด็ก ซี แอล ห้า ใช้กับพื้นโรงงาน warehouse หรือพื้นที่สัญจรหนักๆต้อง
แล้วงานที่ต้องเทหนาๆล่ะ
อาร์ เด็ก เค สามหนึ่งศูนย์ บี เทหนาได้ถึง สามสิบห้า มิลลิเมตร ได้ภายในครั้งเดียว ทุกรุ่น แข็งแรง แห้งไว ไม่แตกร่อน ไม่สร้างปัญหาหลังจบงาน
งานเรียบขนาดเนี้ยผ่านครับ
งานไวขนาดนี้เอาไปเลยอีกสิบโปรเจกต์
งานปรับระดับต้องปูนปรับระดับอาเด็กปูนปรับระดับปรับเรียบแห้งไวไว้ใจอาเด็กช่างมืออาชีพเลือกใช้ปูนปรับระดับอาเด็กผลิตภัณฑ์จากประเทศเยอรมนี